สวัสดีครับผมช่างเพชรจากร้าน Smile IT Service นะครับ อันนี้อยู่กับเครื่อง Acer นะครับ Nitro 5 อันนี้ลูกค้ามาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้เราได้ทำการซ่อมในส่วนของ ชุดไฟนะครับ บริเวณแถวไฟเลี้ยง CPU นะครับ อันนี้หลังจากซ่อมไปสามารถเปิดติด ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ลูกค้าคนไหนครับที่มีปัญหา นะครับ เรื่องของการเปิดไม่ติด on ไม่ได้นะครับ สามารถเข้ามาให้ Smile IT Service เช็คได้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถ search Google นะครับ Smile IT Service นะครับ แล้วเข้าผ่านทางเว็บไซต์ของเรานะครับ สามารถ add Line ผ่านทางเว็บไซต์ได้โดยตรงนะครับ ทักมาสอบถามผ่านทางไลน์ได้เลย ยังไงวันนี้ขอบคุณครับ